ด้วยคำว่าเป็นมะเร็งนะพี่วู้ดดี้คำว่ามะเร็งเนี่ยทุกคนแบบ ขาอ่อนเลยอะขาอ่อนใจสั่นแบบน้ำตานี่มาเต็มที่เพราะว่าไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับเรา ขอเท้าความนิดนึงได้ไหมคะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเป็นเพราะความประมาทของพลอยก็คือพลอยตรวจเจอแล้วล่ะเจอก้อนเนื้อแต่ว่าตอนนั้นนะก้อนเนื้อมันยังดูไม่น่าอันตรายสักเท่าไหร่พลอยก็เลยเหมือนชะล่าใจไม่ไปตรวจสุขภาพประมาณปีครึ่งแล้วพอมาตรวจอีกทีเนี่ยรูปร่างของก้อนเนื้อเนี่ยเปลี่ยนแปลงเป็นมะเร็งทีเนี้ยมันก็สอนให้พลอยรู้ว่า พลอยควรจะไม่ประมาทกับการดูแลตัวเองอย่าอย่าปล่อยให้มัน มันเกิดขึ้นอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วันที่ถูก diagnose นะครับกี่ปีละ
ปีที่แล้วค่ะช่วงกุมภาพันธ์ที่พลอยไปดำน้ำราชาอัมพัท ไม่มีใครรู้เลยใช่ไหมพี่ก็อยู่ ครั้งแรกที่รู้ก็อื้อหือด้วยคำว่าเป็นมะเร็งนะพี่วู้ดดี้คำว่ามะเร็งเนี่ยทุกคนแบบ ขาอ่อนเลยอ่ะขาอ่อนใจสั่นแบบน้ำตานี่มาเต็มที่เพราะว่าไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับเราเราเป็นคนดูแลสุขภาพเราละออกกำลังกายไม่คิดว่าวันหนึ่งจะเป็นณตอนนั้นนี่ก็คือ มีความเครียดสูงมากแต่ว่าเก็บความเครียดไว้
อืม
ไม่บอกใครแล้วก็ไปพักผ่อนเต็มที่ไปดำน้ำใช้ชีวิตตามปกติอะไรเงี้ยแต่จริงๆข้างในนี่แบบโอ้โหวีคมากอ่อนแอมาก